สวัสดีค่ะ Madame Ann พาชิมค่ะ วันนี้นะคะ Madame Ann มาอยู่ที่ อาคาร Helix นะคะ ที่ Emquatier ค่ะ ชั้นอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
อ่า ชั้นเจ็ด
ชั้น 7 ใช่ไหมคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน
ประมาณชั้นเจ็ดมั้ง
Crab&Claw นะคะจะบอกว่า
อันนี้ชั้นเจ็ดใช่ไหมครับ ชั้นเจ็ดครับconfirm อ่ะ
เป็นร้านชื่อดังที่แบบขายอาหารทะเลสดๆนำเข้าจากต่างประเทศกันเลยทีเดียว
อ๋อ Crab&Claw ดังนั้นต้องขายปูแน่เลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปูมังกรเรามาดูแบบวัตถุดิบกันก่อนนะคะ
อ่า
นี่เลยก็จะมีแบบว่า
อ๋อนี่เป็นหอยอะฮะ
หอยนางรมนานาชนิดเลยค่ะทั้งแบบจากอเมริกาจากฝรั่งเศสเลยจากไอร์แลนด์ด้วย
อ๋อนี่ไงฮะ อ๋อหอยไทยมีไหมฮะหอยไทย
หอยไทยไม่มีค่ะหอยไทยมันถูก
ไม่มี อ๋อนี่มี lobster ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่อันนี้ lobster คืออันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เมื่อกี้เราแอบสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันแต่นี่จะเป็นแบบ
อ๋อ นี่ค่ะต้องดูตรงนี้ไหม
lobster ที่แบบว่า
โอ
เฮ้ย้เขาเลี้ยงกันสดๆ
นี่ค่ะ
แล้วเขาก็จับมาเชือดให้เรากินกันสดๆเลยค่ะ
อ่า <laughs> มันต้องอร่อยแน่ๆเลยเนื้อมัน
ใช่ ความหวานความฉ่ำมันต้องเป็นที่สุดแน่ๆ เดี๋ยวเราไปรออาหารพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ
อาหารมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะบอกว่าขอเริ่มจาก เป็นซุปทานแบบง่ายๆก่อน อันนี้เป็นซุป lobster bit จะบอกว่าอาหารร้านนี้รสชาติอาจจะไม่ได้จัดจ้านนะคะ แต่เขาก็จะพยายาม keep ความสดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติของความหวานของวัตถุดิบไว้ให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะบอกว่า lobster bit เนี่ยจะเป็น เขาจะแกะจากแบบว่าเนื้อ lobster จริงๆ ร้านนี้จะบอกว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาหลีกเลี่ยงการใช้ของที่เป็น frozen ทั้งหมดนะคะ หรืออาหารแช่แข็งเลยเพราะฉะนั้น
เขาหลีกเลี่ยงอันนากับเอลซ่าเหรอครับ Frozen
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงแช่แข็งใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะนี่เลยซุปเมื่อกี้จะบอกว่าแอบชิมนิดนึงแล้วเข้มข้นมากๆเลย
เขาเอาแบบสดๆเท่านั้นนะ
ส่วนนี้จะเป็น lobster slider ค่ะ
เฮ้ยสไลเดอร์เหรอฮะ
จะเป็นเนื้อ lobster แกะขึ้นมานะคะ แล้วก็คลุกกับมันปูอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมพร้อมๆกันทีเดียวดีกว่าเนาะส่วนอันนี้จะเป็น
อ๋อ
wedge salad ค่ะ ก็คือเอาผักกาดแก้วนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำซอสเขาจะเป็น honey mustard นะคะ ผสมกับพวกไข่ต้มอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทานกับฟักทองแล้วก็ มะเขือเทศเลย แล้วก็นี่มีเนื้อปูด้วยนะคะ แกะโรยหน้าอยู่ข้างบนน่ากินมากๆเลย ส่วนจานนี้นะ
มาแล้ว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 โอ้
โอ้ยทีเด็ดมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
น่ากินมากเลย อันนี้เดี๋ยวให้พนักงานลงก่อนนะคะ
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะ
เรามาดูนี้ อันนี้เป็น crab boil หรือปูต้มปูนึ่งค่ะ ซึ่งที่เด็ดก็คือจานนี้ใช้ปูวัตถุดิบจากสุราษฎร์ธานีบ้านเรานี่เอง ซึ่งจะบอกว่าเป็นของที่แบบสดเป็นๆมาเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นหอยที่เป็นเหมือนกันเลย จานนี้เป็นพาสต้ากุ้งนะคะ
ไก่เอามาได้
เส้นเขาบอกเขาเส้นทำเองนะ
คือวัตถุดิบที่ร้านเนี้ยจะเป็น
อืม
ตายแล้ว
homemade เกือบทั้งหมดเลย
ตายแล้วไก่บีบมะนาวกินมะนาว
อันนี้อันดับหนึ่งของร้าน
อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้อันดับหนึ่งของร้าน ชื่อเมนูอะไรนะคะ
ล็อบสเตอร์โรลค่ะ
lobster roll นี่เขาบอกว่าขายดีมากเลยค่ะ
Lobster roll ค่ะ
ลักษณะจะเป็นเหมือนขนมปังเป็น bun นะคะ แล้วก็จะเป็นยัดไส้ด้วย lobster ค่ะ จะบอกว่าแอบหอมมากเลยอ่ะ ส่วนนี้เลยพระเอกของเราในวันนี้นี่เลย เป็น lobster ไซส์ใหญ่ lobster ไซส์ใหญ่แบบมากดูคือแบบใหญ่กว่าฝ่ามืออันอีกอ่ะ แล้ว lobster เนี่ยเขาก็จะแบบว่านึ่งเนยกระเทียมนะคะ กินได้ตั้งแต่แบบว่าตัวมันยันกล้ามเลย ว้าว จะบอกว่าดูดิเทียบ
ตัวใหญ่กว่าหน้าเธออีกค่ะ
ใหญ่มากเลย แล้วจะบอกว่าเพื่อให้ถูกปากคนไทยนะคะเขาก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเสิร์ฟด้วยนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวขอเล็งที่วางก่อน
<laughs> มันใหญ่มากเลย
เดี๋ยวคว่ำอดกิน
อ่ะแล้วนี่อะไรครับหมาม่านี่อะไร
อันนี้เป็น cheesy bread ค่ะ ก็คือขนมปังกระเทียมแล้วจะเท่าที่มองดูคือเป็นชีสหลายชนิดมากเลยค่ะ คือกินแล้วแอบอ้วนนิดนึงนะ แต่ก็จะกินค่ะ
<laughs>
<laughs> ส่วนอันนี้จานสุดท้ายเป็นทาโก้นะคะ เขาบอกว่าขายดีเหมือนกัน เราก็เลยสั่งมาอย่างละหนึ่งก็คือเป็นทาโก้กุ้งกับปลาค่ะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าเนาะ มาชิมเจ้าตัวนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดที่แบบขายดีเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยดีกว่านะคะ
อะไรโลนะ
lobster roll
อ๋อ lobster roll โอเค
นี่ค่ะ เป็นชิ้นแบบประมาณนี้
อ๋อมีเนื้อ lobster จริงๆนะ
คือถ้ามาคนเดียวสั่งประมาณนี้ก็อิ่มพอประมาณเลยนะ ก็พอกินได้นะ ดูสิ lobster แบบแน่นเต็มหน้าขนมปังเลยอ่ะเขาแบบว่าผ่าแล้วยัดไส้ข้างในด้วย
จะไม่โดนเนื้อ lobster ป่ะคะตรงนั้นนะฮะมีใช่ไหมโอ้มีนะเป็นไงฮะ
โดน เนื้อสดหวานมาก ข้างในแอบมีแบบว่า ใส่น้ำคล้ายๆน้ำสลัดนิดนึงค่ะ อ๋อ เป็นน้ำซอสนะคะ แล้วก็ขนมปังเนี่ยคือมีความหอมเนยนิดๆกรอบกรุบมากเลย ขออยากอีกคำหนึ่งนะ
ดีครับ
เรามาชิม lobster พร้อมๆกันนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินตรงติดมันนิดนึงอ่ะ
หนูไม่ชอบติดมันอ่ะ
นี่ดู คือเนื้อมันสดแน่นมาก
มาเดี๋ยวหั่นตรงนี้ให้หนูกินนะ
ได้ได้
หั่นไม่ออก
มันยังไม่ตายเหรอครับหมาม่า
นี่ได้แล้ว
ฮะ อ๋อนึกว่า
อ๋อ เห็นไหม
อันนี้ลองกินสดๆก่อนค่ะสดๆเลยนะคะเออ
กินสดๆเลยใช่ไหม สดๆ ขอควักแบบว่า
สดๆก่อนเลยค่ะ
ควักมันควักอันนี้ก่อน
อยากตาย
ตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เต็มปากเลย
เต็มปากเลย
หอมเนยกระเทียมเอาจริงๆคือเขาบอกว่ารสชาติเขาไม่ได้จัดจ้านนะแต่ว่า
เน้นความเป็นธรรมชาติเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะคือมันมีความหวานของ lobster มากๆเลย
อันนี้หนูกินบางที
อ่ะ
ตรงนี้นะ
เกรซบอกว่าเกรซขอชิม น่ากินมากเลย
โอ้ยทำไมมันกัดมันยังไม่ตาย
คือมันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยจะเบาๆค่ะ
นีบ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  อันนี้เคยมา
จริงๆเคยมาทานอ่ะทานร้านออเดย์ร้านอะไรสองสามปีแล้วแต่ว่า
สำหรับนะคะใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ก็สามารถสั่งสลัดกินแบบว่าพอกรุบกริบได้นะคะกินเนื้อ lobster แกะได้เหมือนกันค่ะวันนี้ฝากถึงรายการ Madame Ann In Shape นะคะแต่มื้อนี้ <laughs> ขออนุญาตแตกก่อนค่ะวันนี้เราจะกินกันให้พุงป่องไปเลย
กินแล้วก็กินเข้าไป กินแล้วกินอีก
ลื่นที่ไหน
กินไม่หยุดสักที เบาๆเลยค่ะมาดาม <laughs> เบาๆหน่อย
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ เป็นไงคะ
หวานมาก
หวานมากมองกล้องเลยบอกว่าโอเคไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมชูนิ้วหน่อยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินสวาปามให้หมดโต๊ะนี้ก่อนนะคะวันนี้เราจะต้องพุงแตกแน่เลย
แต่ยังมีอีกหลายร้านนะคะรอติดตามคลิปหน้าค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะมาดามแอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้นะคะถ้ารักกันชอบกันต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนขอตัวไปกินพุงแตกก่อนนะคะบ๊ายบาย